สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ฮะ
ไฟดับ
ไฟดับ อ๋อ ว่าจะเติมลม
ไฟดับ
ยางเขาแฟบ
ตัวนี้แฟบนี่ นี่ นี่บ่
ไม่ ฝั่งนี้แหละ ผมว่า ไม่รู้
อุ๊ย ขอโทษอาจารย์
มันบิดฝั่งนี้เปล่า เนาะ นี่เนาะ
เออ นี่แหละนี่ ข้อยว่าสังเกตอยู่วัน นี่ โอ้ แม่นหมดเลย ทั้งหน้าทั้งหลังรถเจ้านี่
มันอาจจะเอียง
เอียงเลยนี่
มันอาจจะแบบเราจอดเอียงมันอาจจะ แต่ว่าผมอะไร
สบายดี สบายดี โอ้ ช่างซ่อมเฮา เฮ็ดหยังนี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่ หลายปานใดค่าแฮงถ่ายน้ำมันเครื่องนี่
สบายดี
สบายดีจ้า สบายดีโดย 40 บ่ น้ำมันเครื่องในปองปุกเท่าไหร่
40
ปุก 40 ปุก 40 ก็ถูกนะ 80 บาท
80 บาท มาเครื่องเหรอ
50 60 70
อ๋อ 70 70
70 บาท
แหม 70 กีบ โอ้โห 70
เอาสีแดงบ่
นี่เอา
สีแดงบ่
เรามาดูเขา
55
โอ้ 50 ว่าเขาถ่ายน้ำมันเครื่อง
45 โลดีกว่าที่ 55
โอ้
ที่ว่าไทยมันคือไง
เท่าไหร่นี่
45,000
45 45,000
บาท ครับ ก็
90 90 90
90 บาท
ไป เอาไง ไปบ่ เอาไปกัน ไปก่อนเด้อ โดย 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 ฮ้านซ่อมรถจักร ผู้ใดมีปัญหาแวะมาซ่อมเด้อ อยู่นี่เด้อ อยู่เมืองมหาไซเด้อครับ เอา เอาเวน อุ๊บ เออ เขา อ่ะ ขอวิวข้างหลังงามๆ ป้าบอกว่าสะพานสวย อยากดูวิวสะพาน
อันนี้ เนี่ย
เนี่ย เบียดกัน
นั่งหลังนะคะทีนี้
<laughs> กาบอกกำลังได้วิวพอดี
ก็แย่งเขา
โอ้ ต้นนี้ยังไงนาย ยางพารา โอ้ ยางพารา โอ้เนาะ
ยัง
ใกล้ถึงสะพานแล้วบอกงามๆ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศสองทาง โอ้ ฮ้านขายขนมทอด สบายดี ขนมทอด นี่ฮ้านเฝอ ร้านก๋วยเตี๋ยว
โค้งข้างหน้า สบายดี
สบายดี
เราเข้าบ่ได้
สวย นี่บรรยากาศข้างหน้านี่ก็งาม ฝนจะตกนะครับ
ตกคำหัวเขา
เออ โอ้ยถนน
โชเฟอร์ เบาได้เบา
<laughs> ฝั่งนี้ <laughs> เออ เออ
ฝนเพิ่งเศร้าตกวันนี้
adventure ครับ โอ้ ดูบ้านแถวนี้ สวยงามนี่ครับนี่
โชเฟอร์เราขับรถเร็วมากค่ะ
สบายดีผู้บ่าว
ผู้บ่าว สบายดีผู้บ่าว
เออ แก้ว โอ้ ผู้บ่าวใส่เกียร์ผิดเลย แก้วตาแซวผู้บ่าว เออ โน่นไปแล้ว
ไปแล้ว
บ่อยู่แล้ว โอ้
คืน
เออ ต้องขับรถแบบนี้นี่ นี่ถนนเส้นแบบนี้นี่ต้องขับแบบนี้เนี่ย
ดูโลเลยนะ
เออ
ใหญ่นะ เสาปูนนี่นี่
โอ้ สวยนะนี่ บ้านสวยนะนี่
ยาวโพด
เนาะ น่าคนมีแล้วนี่ คนมีเงินนะ ฐานะดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆ เนาะทุกท่านเนาะ
อันนี้ต้นอ้อยบ่ ต้นหยัง
ต้นหญ้า หญ้าเนเปีย
อ๋อ หญ้าเนเปีย
เอาไว้ให้งัว
ต้นอ้อย
แถวบ้านเฮาเขาขายต้นละบาทนู่นเด้อนี่
ฝุ่นหลายอยู่เฮา ฝนบ่ตกค่ำนะ
เปียกแฉะไปหมดแล้ว
ดูภูเขาข้างหน้านู้นไม่เห็นเลย เห็นแต่หมอกฝนละอองฝน
ข้างหน้าเป็นภูเขาเด้อ แต่ว่าดูฝนตก
รอดูกับ
อุ้ย
ร้านอาหาร
ชมวิว คาราโอเกะ อึ๊บ พุ้นละวิวข้างหลังพุ้น
บ้านด่างไปพุ้นละ
บ้านด่างที่ว่าเขาเนี่ย
แม่น หมู่บ้านสุดท้ายของเมืองมหาชัยเลย
เขาขับแซงเราได้เนาะ เขากล้าขับเนาะ รถเขา ว่าส่วนหลายรถเขาก็แบบน่าจะเป็นแบบโฟร์วีลเนาะ แบบยกสูงนะ
ขับรถเก๋งไม่ได้หรอกพี่ นี่ไงสะพานข้างหน้านะคะ
นี่บ่ มาแล้วบ่
ใช่ ถึงสะพานนะคะ
สะพานที่สวย
ได้เห็นหลายหลังเลยนะ เห็นหลังคาสีม่วงในบ้านเขา
นู่นฮะ ถนน
นี่ป้ายสะพาน อันนี้เป็นคลองส่งน้ำ
ป้ายแคบ อ๋อ เขื่อนน้ำเทินบ่ มาจากไหนล่ะนี่
อันนี้น้ำเทินหรือเซบั้งไฟหนูจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ เซบั้งไฟ คลองมาจากเซบั้งไฟ โอ้
อันนี้บ้านอะไรเนี่ย หนูสายตา
บ้านป่าหนาม
บ้านป่าหนาม อ่านภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาลาว
บ้านป่าหนามนะคะ
ตอนนี้จะถึงสะพาน หรือว่าขัวนะครับ ไปถ้ำพระบ้านผานาง
ถ้ำพระก็สวย
บ่ ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
บ่
ข้ามขัวแล้วนะคะ
อึ๊บ นี่ห้ามรถ 2 ถึง 3 ต้น นี่คือ 2 ถึง 3 ตันข้าม นี่ โอ้โห นี่มั้งเซบั้งไฟที่เฮาอันนั้นเนาะ
แม่น
อันเดียวกันเลยเนาะ
ไหลออกมาจากอันบ้านนาเกียวอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ลงไปคลองนั่นเหรอนี่ โอ้โห พี่น้อง สะพาน โอ้สูงเลยโอ้โน่นคนตึกสะดุ้งอยู่ทางใต้พุ่น
สบายดี
ยกยอเนาะโอ้ <laughs> ได้ยินอยู่บอกบ่ได้ยินไกลเลยนั่นน่ะ โอ้อย่างไกลอย่างสูงสะพาน โอ้วิวนี่ก็สวยดีนะ
แม่
นี่ภูเขา
สบายดี
บ้านโพวา
โพวาเหรอโพวาอ่านภาษาอังกฤษ
อ๋อบ้านโพวาตอนนี้เราจะเลี้ยวเข้ามาทางบ้านโพวานะครับบ้านโพวา นะ ถนนก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีรถใหญ่แล่นเนาะถนนดีกว่าถนนในหมู่บ้านนี่ ถนนหลักนี่รู้สึกว่าจะพังเพราะว่า โอ้แบกของมาเลย สบายดี
ไม่แรง
โอ้นี่ถนนคอนกรีตดีเลยนี่อันนี้ดีมากเลย ดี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 ถนนเส้นนี้ดีเลย
เขาเห็นแล้วแต่
เออ สุดยอดสุดยอด
รถไปได้ลื่นเลย
ดีเลยนะครับนี่อันนี้แบบถนน
เข้ามาทางนี้นะพี่
ระดับสูงเลย
เข้าไปทางนี้ หมู่บ้านจะอยู่นู่นในหุบเขาเลยนะ
บ้านด่างอะนะ
แม่ในหุบเขาเลย
อ๋อ
แบบโอเคเลยนะตรงนี้
ถนนดีครับเส้นนี้สวยงามเลย
เหมือน
สบายดี
แถวบ้านเราประมาณมา
โอ้ โอ้งามไหมโอ้โหเกือบลงมาทัน
เอาระวังรถกับแม่ใครจะหลีกใจ
แกครับบอกแกนั่นแหละหลีกชั้นมาสั่น <laughs> โนนแบ่
สบายดี
โอ้ยแม่คือหน้าขาวงามแท้แม่ว้าด <laughs> ยิ้มหวานขนาด
แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปบ้านด่าง
นี่คือวัดโพวาบ่ โอ้โหชนง่าไม้พี่น้อง
สบายดีบ่าว
อีหยังเฮ้ยพระบอนคือใจสีแดงๆชาวบ้าน
พอบ้านพี่ บ้านมันจะเป็นสีส้มสี
อ๋อบ่อ๋อ
แจ๊ดๆหน่อยก็สีอะไรบ้าง
เอออันนี้คือ วัดโพวาไซยารามไซยาราม โอ้เอาวัดโพวาไซยารามเนาะ FC นี่ ศาลาวัดก็งามอยู่ ฮะมีลิงด้วยเหรอ เอาถึงวัด อยู่ในรถ สบายดีไหมลูกพี่
รู้ตั้งมาวะ
พอดีเลย
บางวันก็เอาแบงค์ใหญ่มา บางวันก็ลืม <laughs> สุดยอดนะเจ้าเนาะ อ่ะ FC ทุกท่าน ตอนนี้พวกเราก็มาถึงวัดนะ
วัดศรัทธา
โพวาไสยราม โอ้ มีลิงด้วย ในกรงมีลิงด้วย
ลิงเหรอ
ลิงน่ารัก ตอนนี้ก็พระอาจารย์ท่านไปประสานงานอยู่นะฮะทุกท่าน พวกเราก็
ไปธุระแก
มาถึงวัดก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหนต่อค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ภายในวัดไสยารามเนาะ อ้าว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย